ขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ อุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่าน นะครับวันนี้ก็ มาเป็นภาคต่อนะครับ part ที่สามนะครับ ต่อจากอริยสัจสี่แล้วก็ปฏิจจสมุปบาท ฝ่ายเกิดแต่วันนี้เราก็จะได้ พูดถึงฝ่ายดับด้วย นะครับ มาทวนสักเล็กน้อยนะครับ ที่เราเป็นปัจจัยทำให้เกิด ตัณหาอุปาทานเนี่ยนะครับอุปาทานเมื่อวาน เวลาน้อยเราไม่ได้พูดถึงอุปาทานสี่ นะครับอุปาทานสี่เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับก็มีกามุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในกาม นะครับทิฏฐุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ในความเห็นว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตนของเรา อัตวานุปาทานคือความยึดมั่นในวาทะคือคำพูดใน การเป็นตัวเป็นตนของเรา บางทีเราทำงานเราพูดเนี่ยต้องฟังเราสินะเราเก่งแล้วเรามีความรู้ความสามารถเราสั่งก็ต้องทำตามที่เราสั่ง ความยึดมั่นถือมั่นในคำพูดในวาทะทั้งหลาย อันสุดท้ายศีลปตุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในข้อวัดปฏิบัติใดๆ ก็ตามที่ไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลพระนิพพานเราเรียกว่า ศีลปตุปาทาน ก็เหมือนสังโยชน์สามนะครับศีลปตุปามาสนั่นแหละ ข้อวัดปฏิบัติใดๆที่ไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลพระนิพพานเนี่ย ก็จัดอยู่ในข้อนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระโสดาบันทำลายสังโยชน์สามได้แล้วท่านจะเห็นเลยว่าสิ่งเดียวที่จะไปเพื่อความพ้นจากทุกข์ได้คือมรรคมีองค์แปดที่เราได้พูดกันเมื่อวาน นะ เมื่อ ตัณหา เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปาทานอุปาทานก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดภพภพก็มีสามอย่างนะครับ มีกามภพกามภพก็ตั้งแต่เทวดาชั้นกามาวจรปรินิมมิตวสวัตตีที่เราสวดกันไปจนถึงอเวจีมหานรก นะเรียกว่ากามภพ รูปภพก็บุคคลผู้ทำรูปฌานได้นะปฐมฌานทุติตติจตุตฌาน ที่เราสวดกันนะไปจนถึงสุทาวาสพรหม อันที่สามก็อรูปภพบุคคลผู้ทำอรูปฌานได้ นะครับก็ตั้งแต่ อากาสา อากิน เนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปฌานสี่อย่าง ทีนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยทีนี้ในระหว่างภพเนี่ยอันนี้สำคัญนะเมื่อวานทำไมเราถึงต้องพูด เหตุของปฏิจจสมุปบาทและเราจะดับได้อย่างไรจริงอยู่เวลาเราสวดดับเนี่ยเราสวดดับด้วย หัวข้อใหญ่ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานอวิชชาดับ สังขารจึงดับสังขารดับวิญญาณจึงดับ แต่ในกระบวนการย่อยนะพระองค์ยังว่าไว้ในมหานิทานสูตรที่เราสวดกันเนี่ย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวทนานั้นเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยปริเยสนา เราจึงมีการแสวงหา เมื่อมีการแสวงหาเป็นปัจจัยก็เกิดลาภะ การได้ความอยากได้ สิ่งที่เราอยากจะได้มาครอบครองทั้งหลายในโลกนี้มากมาย นะเมื่อเราเห็นเราชอบใจด้วยจักขุประสาทะนะครับมีจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยมีโสตสัมผัสเป็นปัจจัย นะใครที่ชอบเครื่องเสียงก็ได้ยินเครื่องเสียงนี้โอ้เสียงดีเสียงเพราะจังเลยเราก็อยากได้อยากครอบครองรูปที่เราเห็น พึงพอใจเราก็อยากได้อยากครอบครอง เมื่อมีลาภะเป็นปัจจัย ก็เกิดวินิจฉยะคือการกำหนดหมายนิมิตหมายในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการอยากจะได้ เมื่อมีวินิจฉยะเป็นปัจจัยก็เกิดฉันทราคะ คือความกำหนัด ด้วยอำนาจแห่งความพอใจด้วยอำนาจแห่งความเพลิดเพลิน เมื่อมีฉันทราคะเป็นปัจจัยก็เกิดอัจโชสานะความหมกมุ่น เมื่อสิ่งสังเกตได้เลย สิ่งไหนที่เราชอบใจที่เราพอใจ เราก็จะ สนใจจดจ่ออยู่เป็นพิเศษนั่นเรียกว่าความหมกมุ่น จิตของเราไปจดจ่ออยู่ในสิ่งที่เราปรารถนาที่เราพอใจอยู่เนืองๆเมื่อมีอัจโชสานะ ก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดปริคหะคือการถือเข้ายึดครองถือเข้าครอบครอง แต่เมื่อเราครอบครองแล้ว ก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดมัจฉริยะความตระหนี่ ทรัพย์ทั้งหลายที่เราแสวงหามาได้เราก็จะมีความหวงแหนมีความตระหนี่ถี่เหนียว เมื่อมีมัจฉริยะก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดอารักขะ คือการหวงการแหนการรักษาไว้ เมื่อมีอารักขะเป็นปัจจัยก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นด้วยการถือท่อนไม้ถือสัตตาเกิดการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การถือคำพูดด้วยคำหยาบคายทั้งหลายเป็นการพูดส่อเสียดพูดเท็จ สิ่งเราเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เกิดในชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้น และเราจะดับได้อย่างไรล่ะที่เราพูดถึงว่าอวิชชาดับเนี่ย ก็ต้องเจริญสมถะและวิปัสสนา พระสารีบุตรรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคบอกด้วยว่าการเจริญกรรมฐานในพระศาสนานี้มีด้วยกันสาม อย่างใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่งก็คือเจริญ สมถะนำ ตามด้วยวิปัสสนา สองเจริญวิปัสสนานำตามด้วยสมถะแต่พระสารีบุตรยกย่องประเภทที่สามภาษาบาลีเรียกว่า วิปัสสนาสมถะวิปัสสนายุคณถังภาเวติคือทำทั้งสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไป เพราะในพระสูตรบางพระสูตรพระองค์ก็พูดไว้ชัดว่าทำสองอย่างที่ควรเจริญควรทำให้มากควรทำให้ยิ่งก็คือสมถะและวิปัสสนา ทำสองอย่างนี้ เมื่อเราจะดับได้เราก็ควรรู้วิปัสสนา วิปัสสนาพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ชัดในวิปัสสนากถาว่า บุคคลผู้จะเจริญวิปัสสนานี้พึงพิจารณาสังขารไรๆด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถึงจะสามารถยังลงสู่สัมมัตตนิยาม ทำความให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลให้เกิดขึ้นได้ แต่บุคคลใด ไม่พิจารณาไม่กำหนดรู้สังขารไรๆด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เขาเหล่านั้นจะไม่สามารถยังลงสู่สัมมัตตนิยามได้ ถ้าเราไม่เห็นตามความเป็นจริงด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในภาคเช้าท่านพระอาจารย์ มหาบุญสนองท่านก็พูดถึงเรื่องไตรลักษณ์ ทีนี้เราจะเอาไตรลักษณ์มาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มาเจริญวิปัสสนาได้ทุกขณะอย่างไร เราพูดถึงเรื่องอายตนะไปแล้วว่าเป็นปัจจัยทำให้เกิดผัสสะที่ตาเราเห็นรูปอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ เมื่อเราเจริญวิปัสสนาก็พึงกำหนดรู้ไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คืออะไร เราพูดถึงความไม่เที่ยงก่อน อนิจจาเนี่ย อะไรที่เรียกว่าไม่เที่ยง เพราะว่าสิ้นไป เสื่อมไป สลายไป คลายไป ดับไปเป็นธรรมดา จึงเรียกว่าไม่เที่ยง ที่เรียกว่าเป็นทุกข์เพราะถูกปัจจัยปรุงแต่ง ถูกสภาวะบีบคั้น เพราะทนอยู่ไม่ได้ จึงเรียกว่าเป็นทุกข์ ที่เป็นอนัตตา เพราะว่าแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ตกอยู่ในอำนาจ ไม่สามารถสั่งบังคับได้ เมื่อเราเข้าใจสามอย่างนี้แล้ว เรียกว่าอนุปัสสนาสาม การที่เราเป็นผู้กำหนดรู้นามรูปปัจจัยที่ถูกกระทบอยู่บ่อยๆ เราพิจารณาว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เราจะดับอะไรได้ ดับอกุศลจิต ที่จะเกิดไหน เป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหาสาม เราละตัณหาสามนี้อยู่บ่อยๆ รู้อยู่บ่อยๆ ละอยู่บ่อยๆ เมื่อทำได้ถึงเต็มรอบแล้วด้วยอำนาจแห่ง วิปัสสนาญาณเก้า วิปัสสนาญาณเก้าก็ไล่ตั้งแต่อุทยัพพยานุปัสสนาญาณไปจนถึงอนุโลมญาณ เมื่อเราทำอย่างนี้ได้บ่อยๆ ก็เป็นการตัดภพที่แปด ทำลายอวิชชาในส่วนหนึ่งที่จะนำเราไปเกิดในภพที่แปด คือการหยั่งลงสู่ความเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล มาจากไหนเนี่ยมาจากวงจรปฏิจจสมุปบาทที่เราได้พูดได้สวดสาธยายกันนี้ คือการกำหนดรู้นามรูป กำหนดรู้ปัจจัย นะครับ อะไรแล้วเป็นปัจจัย ก็อายตนะที่เราพูดกันทุกวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คือเหตุแห่งการเกิดทุกข์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ ที่กระทบกันแล้วเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนาคือความรู้สึก เมื่อเกิดความรู้สึก เราก็เกิดตัณหาที่จะปรุงต่อไปอีกเนี่ยแหละครับและเมื่อเราเพียรรู้เพียรทำอย่างเนี้ยเจริญสัมมาวายามะอยู่บ่อยๆเป็นการตัดวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาทที่จะสร้างภพที่แปดให้เกิดขึ้นเมื่อเราทำต่อไปอีกเจริญให้มาก นะเมื่อได้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลก็เจริญปัจจเวกขณญาณใคร่ควรพิจารณาว่านิวรณ์ใดที่ยังละไม่ได้นิวรณ์ใดที่เรายังกลับกำเริบขึ้นอีก ทำอย่างไรนิวรณ์ทั้งหลายถึงจะไม่กลับกำเริบสังโยชน์ทั้งหลายถึงจะไม่กลับกำเริบขึ้นมาอีก ก็เข้าถึงสติคามสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลทำลายลงไปอีกกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียว ถึงพระอนาคามีไม่กลับมาแล้วสู่โลกนี้ไปสู่สุทธาวาสทั้งห้าที่พระอาจารย์มหาบุญสนองได้พูด ก็ไป ทำต่อไปเจริญต่อบรรลุอรหัตผลในสุทธาวาสผมก็ทำลายหมดซึ่งอยากซึ่งเยื่อซึ่งเชื้อคืออวิชชา มาจากไหนมาจากที่เราสวดสาธยายมาจากที่เราเรียนรู้และเอาไปทำอยู่ทุกวัน เราถึงจะ ดับวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาท ได้อย่างแท้จริงตามที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนเพราะนั้นท่านทั้งหลายได้สวดสาธยายแล้วได้ทำความเข้าใจแล้วสิ่งที่สำคัญนั่นคือการเอาไปใช้เอาไปทำให้ได้ อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นธรรมานุธรรมปฏิปติ นะก็สมควรแก่เวลาเพราะต้อง แปลอีกนะครับก็ขอถวายความเคารพ พระอาจารย์ทุกรูปครับ
ขอขอบคุณท่าน พระมหา ได้ บรรยายจากภาษาบาลีมาเป็น